ณิชาใส่เสื้อกล้ามยืนชิลริมทะเลแต่ท่อนล่างแซ่บเวอร์ เสิร์ฟความเซ็กซี่ให้ได้ใจสั่นกันแบบไม่มีแผ่วไปเลยสำหรับนางเอกสาวณิชา เพราะหากมีเวลาว่างเมื่อไหร่เจ้าตัวก็ชอบที่จะแพ็คกระเป๋าไปชาร์จพลังให้ตัวเองที่ทะเลอยู่เสมอ ล่าสุดณิชาก็ได้สวมใส่เสื้อกล้ามสีขาวสุดชิลยืนดื่มด่ำกับบรรยากาศเย็นๆ โดยมีพื้นหลังเป็นความสวยของท้องทะเล ที่มีแสงแดดอ่อนๆ สาดส่องมากระทบให้ตัวเธอโดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีก แต่ที่ทำเอาอินสตาแกรมต้องร้อนฉ่าขึ้นมาในทันที คงหนีไม่พ้นการที่ณิชา สวมใส่บิกินี่ตัวจิ๋ว เฉพาะท่อนล่าง อวดให้เห็นหน้าท้องอันแบนเรียบ เรียกว่าแซ่บเวอร์จนต้องขอมอบอีโมจิไฟลุกให้รัวๆเลยจ้า หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ